สวัสดีค่ะพี่น้องป้าสมพิษไทย วิดีโอลานยามมื้อคืนให้เบิ่งเห็นบ่ มันมีหม้องบาร์บีคิว มาเบิ่งมาเบิ่งสระน้ำยามมื้อคืน เห็นบ่ บ่มีคน เลิกละตีหนึ่งวันอาทิตย์ยามมื้อแลงงามเห็นบ่ สวยมากเลย Bruder, ich mag nur ein bisschen Film von meiner Mutter.
Mach, mach, kein Problem. Du darfst das.
Danke. สระว่ายน้ำ
Soll ich wohl aufmachen?
Nein, nein, nein. ยามมื้อคืน สวยมากเลยสระว่ายน้ำนี่มีไอ้นี่นะ มีที่ครอบด้วย ตอนกลางวันก็เปิดเฮียมาพอตอนกลางคืนก็ปิดเป็นแก้ว อัตโนมัติมากเลย สุดยอดมากเลย เห็นไหมคะ มีกุญแจ ล็อก ไม่มีฝุ่นไม่มีใบไม้ไม่มีอะไร สวยงาม สุดยอด ใช้เวลาสี่เดือนทำซาวน่ากำแพง ที่นั่ง สวยมากเลย โอ้ยถ้าอยู่บ้านเราคนเต็มที่นี่มิดซีรีเห็นไหมคะอยู่บนภูเขา